อาจารย์เล teacher
สวัสดีท่านเจริญทั้งหลาย
โอ้ยอาจารย์
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ เดินไปสามก้าวทักทาย เดี๋ยวพวก TikTok มันก็เอาของกูไปลงอีก ไอ้ห่ามึงไม่เอาของกูดีๆไปลงบ้างไอ้นรกไอ้สัตว์นรกไอ้ชิบหายแม่
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất bóng đêm phai. Oh, oh, thu lâu đây vắng bóng ai, anh ngồi đây ly rượu say đã.
ยาว
อุ้ย
ครับผม
อากาศหนาวไหมที่นู่นอ่ะ
อากาศหนาวครับบางวันนี่หิมะนี่ตก
หิมะ หิมะขาวๆนะหมอนะ
ขาว
แล้วหนาวขนาดไหนเควิน
หนาวขนาดว่าเวลาเดินไปไหนนะฉี่เนี่ยนะฉี่เป็นน้ำแข็งอ่ะฉี่เป็นน้ำแข็งเวลาฉี่เสร็จนะต้องดีดนะไม่งั้นฉี่เนี่ยแข็งค้ำหงายท้องเลยเยี่ย
ทาเรพาเรทำไมยมา ทาเร ทาเร ทาเรเรียมาลิกันกันดินมาเร
เลมเนเบเก
เดมากาไอเตเรเด นี่เมียเที่ยวกันเมืองการนี่เมียเที่ยวกันเมืองการ
ไอไอไอ
บัตรอย่างนี้คนที่นอนติดเตียงเชื่อไหมใครเห็นก็ว่าตายพออาจารย์ไปเล่นเท่านั้นแหละ
รอดเลย
ตาย
แล้วบำบัดยังไงอ่ะ
นี่เรื่องจริง
เฮ้ยเขาไม่พูดเลยกับเราเลยครับไม่ไม่เดี๋ยวฟัง
ศิลปะดนตรี มีหลายๆชิ้น บางคนสงสัยว่าทำไมกีตาร์ ผมต้องเล่นแบบนี้
เขาดังได้ยังไงครับ
เพราะศิลปะ ไม่มีถูกมีผิด ผมจะร้องเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเอง
โอ้
เป็นแบบของผมเองดนตรีบำบัดเปิดใจรับฟัง น้องเอ้ย
กีตาร์ไม่มีสายก็ได้นะธรรมดานะ
น้องสาว พี่ไม่ได้หลักเจ้า
อันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ด
พี่ไม่ได้รักเจ้า พี่ไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้อง พี่ไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้า เอ้ยกังเอ้ยบอกน้อ
ให้ทนายตัดสินไปเลยเปียบเหรอ
เปียบ สวัสดีฮะ
นี่ทนายก็มีปัญหาเรื่องเส้นขาอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทนายบ้าอะไรมาเป็นแรปเปอร์เลย
ผมชื่อเปียบ
เปียบ
ผมเป็นน้องชายคุณแหลมฮะ แหลมตัวนี้ไฟฮะ พอดีว่าผมเรียนมาเรียนคนละคนละอย่างคนละสายกันกับพี่ชายเป็นนักร้องฮะแต่ว่าผมเป็นเป็นทนายความฮะ
เหรอ
ฮะ
เอา
เคยเหรอครับ
อะไรฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยฮะ ไม่เคยร้องเลยฮะ
เดี๋ยวคือ คือให้ทนายเนี่ยตัดสินที ว่าผัวเก่ากับผัวใหม่เขาจะทำเรื่องหย่ากัน
สวัสดีครับผมยังโอเมง วันนี้ ผมมาคนเดียวไม่ได้มีใครมาด้วยไดมอนด์ยังกูก็ไม่มา
เพลงอะไรจะรักอะไรอ่ะ
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเธอรักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้เธอจึงทำฉันเดือดร้อน
เอามาแล้วนะจ๊ะพวกเรามันเซสบาไปไปไป
เตรียมตัวเตรียมตัวเอฟซี ไปไปไป
อาซิมาอาซิมาอาซิมา
พูดอะไรคะเนี่ย
ไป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 
ยังยัง
อยากอะไรคะ
ยังไม่เปลี่ยนร้านกินกันอีก
รู้ได้สองรู้ได้เหรอรู้สองเอาไปสองมารู้สองอาซิมาอาซิมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขาเจ๊ ชื่ออะไรคะ
ใช่ไหม เตรียมตัวไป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  อาซิมาอาซิมาอาคมาอาซิมาอาคมา อาซิมา
มีกระทะมาแล้วอ่ะ มันคงต้องทำอะไรกินแน่ๆเลย
หัวใจเราไม่ใช่ใช่ไหม อันนั้นป้ามาอาซามา เอาไปดูมา